ไก่ย่างถูกเผาอะไก่ย่างถูกเผาอะมันจะถูกไม่เสียบเออมันจะถูกไม่เสียบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เอ อ เอออา นิดหนึ่ง เขามาเปย์พี่นะน้องเมด
แล้ว
น้องแม
โอ๊ย
ว
อะไรแบบเนี้ยไปเลย
ก็คือหัวเหอไปแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Wannabe วีเจ
วีเจ
วันนี้ก็พบกับกิ๊ก
และกิฟเหมือนเดิมนะคะ
วันนี้มาในธีมอะไรคะ
วันนี้มาในธีมฝาแฝด
แฝดสยามเบาๆ
แฝดสยองนิดนึง
อ่ะสยองขนาดไหนแล้วก็ออกจะน่ารักกุบกิ่มนะ
อ่า
แค่ชื่อก็แบบปังและกิ๊กแล้วก็กิฟอะไรอย่างนี้ใช่ไห่มก็วันนี้มาในธีมแบบ working woman
ใช นักข่าวนิดนึง
ใช่ทรงแบบคุณจิตดี พี่กิฟคะวันนี้เรามีเรื่องอะไรที่จะมาคุยกันในวันนี้
วิธีทำให้ user ติดตามแล้วก็อยู่กับเรานานๆค่ะ
อืมถ้าสำหรับพี่กิฟเนี่ยมีวิธีการจัดการยังไงคะ
อ่ะถ้าสำหรับพี่นะก็คือเราก็ต้องสนใจเขาอะแต่เวลาเขาเข้ามาอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเขาเป็น user คนใหม่อย่างเงี้ยเราก็ต้องให้ความสนใจเขาทักทายเขา
อืม ใช่ไหม
อืมเขาเข้ามาแล้วก็บอกสวัสดีค่ะคุณตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้เราคือต้องทักทายเขา
อืม ฝากกดไลค์กดติดตามอะไรเป็นกำลั่งใจให้ด้วยใช่ไหมส่งของขวัญไม่ส่งก็คือแบบก็ค่อยอีกเรื่องหนึ่ง
ใช อืม อ่ะนิดนึงอื
ถูกไหมเหมือนกิ๊กเลยกิ๊กไปดูที่ห้องไลฟ์ช่องอื่นใช่ไหม
ม ค่ะ
กิ๊กจะเห็นเลยไม่ว่าจะยุทธเล็กยุทธใหญ่ยุทธน้อยยุทธอะไรอย่างเงี้ยเขาหวัดดีทุกคนใช่แล้วเขาก็แบบ
อืม เขาเยอะนะ เออ
ห้องนั้นอะ user เยอะมาก
อืม
เพราะว่าแบบเขาสนใจทุกคนไม่ว่าจะเป็นยุทธน้อยยุทธใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วให้ความสำคัญมากแล้วทำยังไงอะคะให้ได้ของขวัญเยอะ
อืมอืม อืมอืม ทำยังไงถึงจะได้ของขวัญเยอะๆนะคะกิ๊บคิดว่าเราอาจจะต้องมีโปร
ๆมีโปรเหรอคะ
อ่ามีโปรแบบว่ามาเสนอเขานิดนึง
อืมอย่างเช่นอะไรคะ
แบบ อ่ะถ้าอย่าง basic basic เลยเราก็จะแบบโปรเต้น โปรแบบปึ้มแป้ง
ไหนสาธิตการเต้นให้ดูหน่อย
เขียนอ่ะอุ้ยตายละ
ไก่ย่างถูกเผามา ไก่ย่างถูกเผาอะไก่ย่างถูกเผาอะมันจะถูกไม่เสียบเออมันจะถูกไม่เสียบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เอ อ เออ นิดนึง
ใช่ก็ทำโปรบ่อยๆแล้วก็คุยกับ user เยอะๆเพราะว่า user เนี่ยจะรู้จักกับเรามากขึ้นพอรู้จักกับเรามากขึ้นเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเออช่วย
อืม ใช่
support เรา
อืม
กิ๊กเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งเหมือน user คนนั้นอะท้าเรา
อุ้ยมีท้าด้วยเหรอ
ใช่ท้าแบบท้าเลย
เกิดอะไรขึ้น
บอกว่าให้กินน้ำอัดลมในขวด
โอ้ ย
ตอนแรกอะเขาท้ามันเป็นขวดลิตรขวดใหญ่เลยแล้วเราแบบเราจะไหวเหรอเราก็ไม่เคยเนาะ
อืม คือต้องกินยังไง อึกอึกอึก
แบบอึกลมเดียวห้ามเอาปากออกจากขวด
คุณพระช่วย
เราก็ไม่รู้นะว่าพี่เขาจะส่งจริงหรือเปล่าเพราะเขาไม่เคยเปย์เราเลยเราก็เลยอ่ะตกลงทำ พอหลังจากที่เราทำโปรนั้นอะทรมาน
ทรมาน
อึดอัดหัวใจมากคือหลังจากที่ว่าเราหมดลมทำได้นะแต่แบบ
อืม
แบบมันอยู่ที่ต้นคอละ
จะหมดลมหายใจแล้ว
บอกว่า แบบ พี่คะขออนุญาตค่ะหนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงคือฮากออกมาสิฮากออกมาภาษาอีสานแปลว่าอ้วกใช่ไหม
อืม อืม
ก็คือ มันออกมาแล้วมันเป็นเสียงแบบเลอ มันมีแต่แก๊สออกมา
เออมันมีแก๊สอย่างเดียว
ใช่ แล้วเขาแบบเออกลับมาบอกเออหนูทำได้จริงเนาะแบบเออทำไมเก่งจัง
โอ๊ย โอ๊ยคุณ
แล้วหลังจากนั้นเขามาเป็นยูทประจำเราเลย
โอ๊ย ดี
ใช่ แล้วอย่างพี่กิฟนี่เคยเจอไหมคะ เรื่องยอดของขวัญทำยังไงให้แบบว่ายอดของขวัญเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ทำยังไงให้ยอดของขวัญเราเยอะๆก็อย่างของพี่อะก็จะเป็นแบบการแต่งคอสเพลย์ว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากให้เราแต่งคอสเพลย์เป็นตัวเนี้ยคุณก็ส่งมาของขวัญ
อืม อืม
เราจะแต่งให้
คอสเพลย์ที่พีคที่สุดนี่คือคอสเพลย์แบบไหนคะ
ของพี่เนี่ยยังยังแบบไม่เข้าสายเซ็กซี่ของพี่ก็จะแบบกรุบกริบกรุบกริบน้องมงน้องเมดน้องแม
แบลแบล โอ้ยกิ๊กเห็นใน
ว
Facebook อยู่นะ
อืม
ผูเอล
ใช่ไหม
น่ารักมากแบบอืมอยากเห็นอีกอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบว่ามาไลฟ์อย่างเงี้ยกิ๊กบอกกิ๊กได้นะกิ๊กจะได้แบบเออเข้าไปดู
นี่ ใช่ ได้ <chuckles> แต่ว่าการทำ VJ เนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกครั้งนะคะที่เราจะต้องทำตามที่ user เนี่ยเขาส่งของขวัญมา
อืม ใช่ไหมถ้าอย่างแบบ
อืม
user บอกว่าเฮ้ยถอดสายเดี่ยวออกเลยนะใส่ใส่แบบเสื้อเสื้อในบาร์แบบเดี่ยวๆอย่างนี้
อืม
ก็ไม่ได้เนาะ
ก็มันไม่ดีเนาะ
โดนแบนแน่นอน
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
อย่างของกิฟเนี่ยก็มีประสบการณ์ตรงที่ว่าเพื่อนอาจจะชอบส่งให้กินดอยคำแล้วคือวันหนึ่งเนี่ยเขาจะชอบส่งให้กินแบบเป็นขวดสองขวดขวดใหญ่นะคุณ
อืม
เออแล้วเราแบบว่าดอยคำอ่ะเขาเขียนข้างขวดไว้เลยว่าห้ามกินเกินสองกล่อง
สองกล่องคือสองกล่องเล็กใช่ไหม
ใช่สองกล่องเล็กเออแล้วเขาแบบส่งมาให้เรากินอะสองกล่องใหญ่อะเราก็แบบว่าเฮ้ยเราเราเราขอแบบว่าแบ่งนะแบ่งกินได้ไหม
อืม เหมือนกิ๊กเหมือนกันเลยเพราะว่ากิ๊กอะก็ไม่ชอบกินน้ำมะเขือเทศแล้ว user บอกว่าเออกินน้ำมะเขือเทศเนี่ยได้ไหม
อืม
เราเลยบอกว่าขอโทษจริงๆนะอันเนี้ยขอแบบไม่ได้เลยเพราะว่าเราอะเป็นคนที่กินน้ำมะเขือเทศปุ๊บอะจะอาเจียนออกมาทันทีก็คือขอแบบ
อืม อืม มันก็คือต้อง
เว้นไว้
ต้องเป็นห่วงสุขภาพของเราด้วย
ใช่ก็ต้องห่วงสุขภาพของเราด้วยก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องตามใจ user เสมอไปแบบบางอย่างที่เราสามารถเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงได้นะคะ
เลี่ยงค่ะอืมอีกแล้วพี่สงสัยค่ะว่าอยากเป็น
ค่ะ
VJ ตัวท็อปนี่ต้องทำยังไง
ไม่ยากเลยแต่เราต้องเกริ่นก่อนนะว่า VJ ตัวท็อปเนี่ยตัวท็อปแบบไหนกิ๊กจะยกตัวอย่างเนาะมาอยู่สองแบบแบบแรกนะคะก็คือไม่ว่าเราจะแว้นไปห้องไหน
นั่นคืออะไรคะ
ศัพท์ของ VJ เนาะแว้นก็คือเวลาเราไปห้องอื่น
อ๋อแบบ
ไปห้องนู้นไปห้องนี้
ไปห้อง user คนอื่นเอ๊ยไปห้อง
เอ้ย
VJ คนอื่น
เออใช่ไปห้อง VJ ห้องอื่นอะไรประมาณแบบเนี้ยเออเขาจะแบบเฮ้ย
อืม
VJ คนนี้มาห้องเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อา ก็คือมีคนรู้จักเยอะ
ใช่มีคนรู้จักเราเยอะแบบนึงนะคะก็คือยอดของขวัญเยอะ
โอ๊ยคนเปย์เยอะ
ใช่ต้องคนเปย์เยอะอะไรประมาณแบบนี้ใช่ไหมคะพี่กิฟต์เนี่ยมีแบบวิธีการจัดการในเรื่องของยอดของขวัญแบบคนเปย์เยอะยังไงคะ
อืม คือถ้าวิธีการที่ทำให้คนมาเปย์เราเยอะๆอะพี่ก็จะมีการที่แบบมีการคิดโปรหรือว่าทุกคนที่เข้ามาพี่จะทักทายหมดเลยนะ
อือฮึ
จะแบบไม่มีไม่มีคนที่เข้ามาแล้วพี่จะไม่ทักนะ
เมินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีอันนี้ไม่ได้ใช่
ไม่แน่นอนใช่ไหมเพราะว่าแบบไม่ว่าใครเข้ามาอย่างเงี้ยทักทาย say hi 안녕하세요 ทุกคนเนาะ
อืม ใช่
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องทำโปรแบบว่าจะบึ้มแป้งจะแค่เต้นจะเขียนขีดหน้าหรืออะไร basic เงี้ยก็คือแบบทำแบบให้โลกจำไปเลยเต้น
เบสิกเบสิกแล้ว อืม เป็นโรคลืม
เออเต้นจงโลกลืมเต้นแบบปกติเขาเต้นแนวแบบ cover ใส่แววๆน่ารักอันนี้คือนายแบบ
ไอ
อะไรแบบแบบเนี้ยไปเลยใช่ก็กิ๊กอยากจะฝากให้ทุกคนนะคะนำสิ่งที่วันนี้ที่เราสองคนได้พูดกันเนี่ยใช่เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในการไลฟ์ในการที่แบบว่าเราอ่ะอยากจะเป็น
ก็คือหัวเหอไปแล้ว อืม คุยกันอืม
VJ ได้ทุกคนเลยสามารถทำได้เราไปปรับใช้ได้รับรองค่ะยอดต้องปังตัวท็อปแน่นอนนะคะในช่วงต่อไปนะคะจะเป็นคำถาม คิว แอนด์ เอ ถามมาต่อไปจะมีคำถามแบบไหนนั้นไปดูกันเลย คิดว่าเรามีจุดเด่นยังไงที่ต่างจากคนอื่นใช่ไหมคะเราดึง
อืม
character ความเป็นตัวเองออกมาอย่างกิ๊กอะจะเป็นไม่ได้เชิงว่าน่ารักกรุบหวานกรุบขนาดนั้นกิ๊กจะเชิงแบบน่ารักกับกึ่งสายฮาแต่งตัวน่ารักแต่งตัวแบบให้เหมาะกับเรา
เออ แต่งตัวน่ารักแต่
ใช่แต่
<chuckles>
มาแนวฮาเลยค่ะก็พูดในความเป็นตัวเองไปนั่นแหละไม่ได้ทำให้เราแบบว่าดู
เออ
fake จนเกินไปถ้าแบบว่าสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวอย่างนั้นอย่างนั้นเออใช่
อืม สวัสดีค่ะ โอเค
มันก็จะแบบดูทางการเออมันก็ไม่ใช่ในตัวเราเราก็ต้องโชว์ในความเป็นตัวเราออกมาใช่ไหมค่ะแล้วถ้าอย่างพี่กิฟต์ล่ะคะ
ใช่เราไม่ใช่เรา เออ อืม อย่างกิฟก็เป็นสายฮาเลยค่ะแต่ก็มีความสวยนะคะนิดนึงอืม
สวยใช่ไหมสวยแบบไหนอ่ะอุ้ยสวยแบบหวานกรุบ
ก็ต้องแบบสวยมันก็ไม่หวานกรุบไปซะทีเดียวเพราะเราก็ได้หลายแนว ใช
ใช่ไหมแต่ส่วนมากคือพี่กิ๊กจะชอบแนวแบบว่าชุดคอสเพย์อืมอยากเห็นเหมือนกันเพราะว่าแบบล่าสุดนี้ก็คือแบบอย่างนี้เลย
่ คอสเพล ย์ อืม นิดนึงเคยไลฟ์แล้ว
ค่ะ
user ทะเลาะกันในห้องไหมแล้วทำยังไงมีนะคะมี
มีใช่ไหมอย่างพี่กิฟนี่เจอยังไงบ้างคะ
มี ของกิฟเนี่ยก็จะเจอแบบว่าเขาอะเป็น user แล้วเขาไปติดตาม VJ คนนึงเขาชอบแหละ
อืม แบบ คนนี้น่ารัก
อืมแล้วแต่ว่าเขาอะมาบ่นกับเรา
อืม มาระบายให้เราฟังไม่รู้จะพูดกับใคร
อ่ามาบ่นกับเราใช่บอกเขินผมเขินจังเลยผมชอบ VJ คนนี้มาก
ปกติเก็บไว้ในใจก็พออันนี้เก็บไว้ในใจไม่พอคือต้องต้องระบายและอึงอัดอั้น
อ่า ไม่ได้แล้ว <chuckles> ใช่ เออแล้วเขาก็มาบอกเราอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็เออเราก็เป็นห่วงนะสักพักหนึ่ง
อืม
VJ อีกห้องหนึ่งตามเข้ามา
ตามเข้ามา
อ่ะแล้วเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรอะไรเงี้ยเหมือนกับเขาทะเลาะกันอ่ะ
งานเข้าแล้วสิ
อ๋อเราก็แบบ
เราเป็นคนกลาง
เออเราก็จะแบบว่า
อ่ะ
พุทโธธัมโมสังโฆ
สั่ง ใช่ไหมแบบนี้พี่กิฟจัดการยังไงคะ
ก็คงต้องใจเย็นแล้วบอกเขาว่าถ้าเกิดว่าไปทำอะไรให้ VJ โกรธก็อย่าไปทำสิ่งนั้นนะเขาไม่ชอบก็อย่าไปทำอืม
อืมใช่ไหมอะไรที่ไม่ชอบก็อย่าทำ
ใช่
ถูกปะ
แล้วของกิ๊กมีไหม
ถ้าอย่างกิ๊กเหรอกิ๊กเคยเจอแบบว่าแซวกันเล่นอะ
อืม
เหมือนแบบคนนี้แซวว่าแบบเอออันเนี้ยกูใหญ่กว่านะ
เอ๊ะ ใหญ่กว่าคือยังไงนะ
หมายถึงว่าตัว
อ๋อ
แบบความสูงเออ อย่าคิดไปไกลใช่
โอเค
ความสูงคนนี้สูงกว่านะ
อืมๆ
บอกอืมอันเนี้ยร้อยเจ็ดห้าแต่ผมร้อยแปดสิบนะเหมือนแบบขิงกันไปขิงกันมาคือแบบไม่พอใจ
ขิง
เออ เราก็เลยแบบ
อา
เนี่ยพี่ไม่ต้องคือไม่ต้องเลยไม่ต้องทะเลาะกันหนูเตี้ยสุดจบ
ไม่ต้องทะเลาะกัน อา
แค่นั้นแยกก็เลยแบบจบไป
โอเค <chuckles> โอเค จบด้วยดี
ใช่ คิดว่าอะไรที่ user จะชอบและมาเป็น
อืม
user ประจำของเรานะคะไม่ยากเลย
อืม
โชว์ความเป็นตัวเองของเราเนี่ยแหละใช่ไหม
ใช่
เพราะว่า user อ่ะชอบเราในแบบของเรา
อืม
จะไปเป็นแบบเหมือนพี่คิมอย่างนั้นก็ไม่ใช่
ไม่ได
เป็นอย่างนั้นไม่ได้
้ อืม
เออจะเป็นแบบพี่กิฟต์จะใส่แบบพี่กิฟต์
ก็คงไม่เหมือนกัน
ใช่มันก็จะไม่เหมือนกันสุดท้ายแล้วก็ต้องโชว์ในความเป็นตัวเองให้มากที่สุด
เออ อืม
ดึงตัวเราออกมาให้มากที่สุดแล้วก็อาโชว์ศักยภาพของเราให้มากที่สุด
อืม
เพื่อที่แบบว่าให้ user อ่ะอาเห็นในความเป็นตัวของเรา แล้วเขาก็จะส่งยอดของขวัญให้เราเป็น user ประจำเราแน่นอนค่ะ
มีเลี่ยงตอบคำถามยูไหมเวลาที่เราไม่อยากตอบ มีค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้แบบรุนแรงแบบ ไม่ อะไรอย่างงี้นะ
ไม่ได้
เออ
ไม่ไม่แบบ ไม่ได้ ฉันจะไม่ตอบ
ฉันจะไม่ตอบ อะไรอย่างงี้ เราจะเลี่ยง
ไม่ได้ พี่กิฟต์จัดการยังไงคะ
เราก็จะพูดซอฟต์ ๆ อย่างถ้าเกิดว่าเขาแบบว่าถามคำถามที่ไม่เหมาะสม หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบว่า อุ๊ย ไม่น่ารักเลยคำถามอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
มันไม่น่ารักนะคะอืม ใช่ไหม อ่า บางคำถามถ้าเราไม่สามารถตอบได้ ถ้าเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงใช่
อืมเลี่ยง
หรือว่าอาจจะไปในแนวทางของสายฮาไปเลยก็ได้
อืมสายแบ๊วแบบกี้เมื่อกี้ก็ได้นะ
ใช่คิมิโนโตะไปเลย
ไม่น่ารักเล
มันไม่น่ารักเลยนะคะ
ย <chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย
ที่เป็น VJ มาเคยเจอ user แบบพีก ๆ ไหม มีนะ คือแบบพี่เจอแบบว่าเขาอะเป็น VJ พี่ เขามาเปย์พี่นะ แต่ว่าเขาเนี่ยบ่น
อืม
บ่นพี่ตลอดเลย แบบว่ากฎ กฎห้องพี่น่ะ มันไม่เห็นเหมือนกฎกับ VJ อีกคนหนึ่งเลย
เดี๋ยวนะ กฎนี่คือกฎอะไรคะ
คือเหมือนกับว่า VJ แต่ละคนเนี่ย เขาก็จะมีกฎแบบว่าโพรโมชันของเขาว่า
อ๋อ กฎโปร
อา ใช่ แบบส่งของขวัญเท่านี้ แล้วเราจะให้สิทธิ์คุณ อะ บางคนจะมีการไปมีตติง คือการไปพบปะสังสรรค์กัน
อืม อ๋อ แบบว่ายอดส่งที่มากที่สุด
อืม ใช
แต่แบบไม่ได้แบบเจอกันอะไรประมาณแบบนี้ใช่ไหม
่ ไม่คือเขาอะ เขาอะก็ส่งเปย์ให้พี่แหละ เขาก็ไปเปย์คนอื่นด้วย
อ๋อ
อา แล้วเหมือนกับว่ากฎของ VJ แต่ละห้องเนี่ย เขาก็จะไม่เหมือนกัน ก็คือโปรของแต่ละห้องมันก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ แล้วคือเขาก็จะมาบ่นห้องพี่ อะว่าแบบ
อ๋อ ทำไมไม่เหมือนกับห้องนั้นวะ
เออ ทำไมห้องนั้นได้แบบนี้ ทำไมห้องเราไม่ได้
อืมก็มันคือคนละห้องใช่ไหม
อ้าว ก็ถูกค่ะ
มันไม่เหมือนกันใช่
ใช
ห้อ่งกฎของห้องนั้นก็คือห้องนั้นกฎของห้องเราก็คือเป็นห้องเรา
เออ เราก็เลยเหมือนกับว่า แต่ละคนมันก็กฎไม่เหมือนกันนะจะมาแบบว่าแบบนี้ไม่ได้
อืม
เราเราเสียใจเออ
เป็นเหมือนกันไม่ได้ใช่ใช่
เพราะว่าเขาอะ เขาแบบไป ไปบ่นเราเลยอะ
อืมกิ๊กเองก็เคยเจอค่ะ
อื ม อืม
กิ๊กเคยเจอแบบเมื่อก่อนเป็น VJ ใหม่ๆเลย จะมีการ พี เค พี เค คืออะไรก็คือเป็นการที่ อาร์ วี เจสองคนเนี่ยได้พูดคุยกันได้แบบแชร์ห้องแบบอยู่ห้องคู่กัน
วีเจ สองคน อา
ทีเนี้ยมี user ของห้องนึง
อืม
ก็เหมือนแบบรู้จักกันเราก็เราก็แซวกันไปแซวกันมาแซวแบบเหมือนพ่อของลูกแม่ของลูกอะไรประมาณแบบนี้
อืม อ๋อ
อ่าเราอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะพูดเหมือนแบบพูดแซวเล่นๆเฉยๆ
อะ
ทีเนี้ยเขาก็เลยส่งข้อความส่วนตัวมาหาเราเขาเลยบอกว่าเฮ้ยเธอที่เธอบอกว่าเธออ่ะอยากเป็นแม่ของลูกอ่ะเออเราคิดจริงนะเออเราลองมาคุยกันไหมเราก็เลยแบบ
อุ๊ยตาย อืม
เราพูดเล่น เราคิดในใจเราพูดเล่นเราไม่ได้แบบพูดจริงเออหนูหนูขอโทษเราก็เลยแบบพี่ลองคุยกันก่อนไหมไม่ใช่แบบว่าเออเนี่ยคิด
หนูขอโทษ <chuckles> อา มาถึงจะอืม
เออคิดจริงพี่ยังไม่รู้จักนิสัยใจคอหนูเลยด้วยความที่แบบกลัวในคืนนั้นตอนสองทุ่มจะมีแอปหนึ่งนะคะที่
เออ อืม
user เนี่ยถ้าเวลถึงสามารถแบบว่าไลฟ์ได้ ทีเนี้ยเขาตามเราบอกว่าเนี่ยสองทุ่มอ่ะมาเจอกันห้องนี้นะเขาไลฟ์อยู่เราก็แบบอ่ะ
อ๋อ อืม ๆ
เข้าไปดูบอก เขาก็แบบ เป็นตัวแทน
อืม
อันนี้คือตุ๊กตานี่คือเรา เอ้ยเนี่ยสมมติว่าเนี่ยเราสองคนน่ะกำลัง
อะตุ๊กตาคู่ก็มา
อืมเราสองคนน่ะนั่งไปเที่ยวแบบ
อืม
ชายหาดชมวิวทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเรากลัวออกจากห้องไปเลย
เออ โอเค
ใช่ออกจากห้องไปเลยแล้วก็เลยบอกว่าพี่คะขอบคุณค่ะแต่แบบว่าพี่กับหนูอ่ะเออไม่เหมาะกันจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเรายังอยากอยู่คนเดียวอยู่อะไรอย่างนี้เราก็ให้คำตอบอะไรประมาณแบบนั้นไป
เออ อา แล้วก็บอกกับเขาในทางดี ๆ แหละ
ใช่
อืม
ก็ไม่ว่า VJ ใหม่คนไหนนะคะที่แบบอาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกคนฟังทุกคนเนี่ยสามารถนำประสบการณ์ที่กิ๊กกับพี่กิฟแชร์เนี่ยไปปรับใช้ได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม มีวิธีเช็กอินเทอร์เน็ตให้เสถียรไหม คืออันเนี้ยมันก็อาจจะ เขาเรียกว่าไง control ยากนิดหนึ่งแต่ว่าเราสามารถทำในเรื่องของพื้นฐานได้
ใช่ control ยาก
ก็คือที่ที่สัญญาณดี
มุมดีๆไม่ได้อยู่ตรงมุมอับจนเกินไปใช่ไหม
อืม ใช่ ใช้ Wi-Fi ในการไลฟ์
ใช่เพื่อที่แบบอ่าห้องจะได้ไม่หลุดห้องจะได้แบบว่าไม่ติดขัดใช่
ไม่กระตุก
user จะได้แบบอ่าคุยกับเราได้แบบว่าไหลลื่นคุยกันได้ต่อแบบเรื่อยๆอะไรประมาณแบบนี้
อืม จบกันไปแล้วนะคะกับช่วง คิว แอนด์ เอ ถามมาต่อไปค่ะ และ อี พี หน้าเราจะมีหัวข้ออะไรหรือเรื่องอะไรมาอีก อย่าลืมติดตาม Wanna Be วีเจ
วีเจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไปก่อนนะคะ
จบกันไปแล้วนะคะกับช่วง คิว เอ ถามมาต่อไป
คิว แอนด์ เอ